สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัว วันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมค่ะไปคว้ารางวัลระดับอินเตอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับผลงานการสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต และเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จแล้วกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ที่มีชื่อว่าปลาบาบาค่ะ ซึ่งเธอไม่ธรรมดาจริงๆกับภาพยนตร์โปรเจกต์ใหม่คชชื่อค่อนข้างแปลก และวันนี้เราจะรู้กันนะคะว่าคชความหมายเป็นอย่างไร และภาพยนตร์เรื่องนี้ดังไกลไปในระดับอินเตอร์ได้อย่างไรค่ะ ขอต้อนรับค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะขอต้อนรับคุณปลาบาบา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลยนะฮะไม่เจอพี่ปาเนี่ยก็ประมาณเกือบปี
คิดถึงเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นบอกว่าหายไปเพื่อไปทำโปรเจกต์ภาพยนตร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำภาพยนตร์เริ่มต้นมายังไงก่อนครับพี่ปา
ค่ะก็เริ่มต้นมาจากที่ ความตั้งใจที่เราอยากจะกลับมาทำภาพยนตร์นะคะหลังจากที่เคยเป็นนักแสดงมาแล้วก็อยากจะมาอยู่เบื้องหลังบ้างนะคะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ ทำให้หลายอย่างเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วก็ข่าวที่ออกมานะคะเกี่ยวกับช้างไทย
ค่ะ
ที่ออกมาตาม สื่อต่างๆว่าคนเลี้ยงช้างไม่มีอาหารนะคะที่จะ
โอ้
เลี้ยงน้องเพราะว่าทานอาหารเยอะแล้วนักท่องเที่ยวก็เข้ามาน้อยขึ้น
ค่ะ อืม
น้อยลงนะคะเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดต่อเนื่องมานะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า อยากจะทำอะไรมีส่วนได้ช่วยนะคะช่วยเหลือคนเลี้ยงช้างหรือว่าให้ชาวต่างชาติได้เข้ามารู้จักแล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียนนะคะช้างซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะเลยของประเทศไทย
อื ม ค่ะ อืม
ด้วยนะคะให้เข้ามามากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย เห็นข่าวแล้วรู้สึกสงสารที่คนเลี้ยงช้างต้องบางคนถึงขนาดต้องขายช้าง
อืม ค่ะ
นะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้พี่ปาก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อยู่ในใจมานานแล้ว จริงๆแล้วภาพยนตร์เนี่ยมีหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นแนวสยองขวัญ
ค่ะ
แนวตลก comedy หรือแนวดราม่าทำไมถึงเลือกภาพยนตร์แนวสารคดีได้ไหมคะแบบนี้
ไม่ค่ะไม่ใช่สารคดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพยนตร์แนวไหนยังไงคะ
จริงๆแล้วก็เป็นภาพยนตร์ แนว ครอบครัว
อ๋ออ่า
นะคะ แล้วก็มีการ ระลึกชาติ
อ่า
นะคะของพระเอก
ดราม่าดราม่าแฟนตาซีด้วยแล้วก็มีหลากหลายแนวอยู่ครบรสอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และการหยิบยกช้างมาเนี่ยเขาบอกว่าคนสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ยอย่าไปใกล้ แล้วช้างเนี่ยเขาคือสัตว์ที่เราไม่สามารถบังคับอะไรได้เลยนะฮะยากไหมครับพี่ปาคะ
อืม ถามว่ายากไหมนะคะ ช้างที่ ก่อนที่เราจะเริ่มโปรเจกต์เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไปเลือกดูนะคะน้องๆว่า
อื ม
ก็อยากจะเลือกตัวที่เขาค่อนข้างที่จะเข้ากับคนได้ง่ายนะคะเพราะว่าการถ่ายทำเราจะได้ราบรื่นแต่ส่วนมากช้างด้วยความที่เขาคลุกคลีอยู่กับคนเลี้ยงมานานแล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะทำงานด้วยง่ายนะคะแล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะมี
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ
คนเลี้ยงนะคะพี่เลี้ยงอยู่ใกล้ๆเขานะคะ
ค่ะ อ๋อคือหลังจากนั้นเนี่ยว่าเราจะทำภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับช้างแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องมีพระเอกพระเอกของเรื่องก็คือช้างถูกไหมฮะ
พระเอกของเรื่องใช่ค่ะแล้วก็มีพระเอกอีกเป็นใช่
ค่ะ มีพระเอกที่เป็นคนกับมีพระเอกที่เป็นช้างด้วยพระเอกที่เป็นช้างเนี่ยเราเลือกยังไงก่อนพี่ปามีการเลือกยังไงคะ
ใช่ค่ะ เลือก เราก็จะเลือก ช้างที่เขาดูรูปร่างดีนะคะสมบูรณ์เพราะว่าอย่างช้างที่เราเลือกเนี่ยเขาก็จะมีงาที่สมบูรณ์สวยคือจะไม่มีใครมา
อื ม ค่ะ
งาหายไปหรือว่าเอางาไปอะไร
อื ม
แล้วก็จะเป็นช้างที่ต้อง เหมือนกับ คลุกคลีกับเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ
อ๋อเป็นช้างนักแสดงแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนพระเอกล่ะคะเห็นบอกว่าโอ้โหคนนี้ก็กว่าจะหาพระเอกคนนี้ได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน
ค่ะพระเอกเนี่ยจะเป็นคุณโอเว่นนะคะซึ่งคุณโอเว่นจะเป็นนักแสดงที่อยู่ในเมืองไทยมาหลายปีแล้วนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็เป็นนักแสดงของแสดงหนังต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งคุณโอเว่นก็
ค่ะ
กว่าจะตัดสินใจรับบทนะคะก็อ่านบทแล้ว กว่าจะตัดสินใจก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะแต่ว่าพออ่านแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบ
อื ม ค่ะ
เพราะว่ามันท้าทายเป็นบทที่เขาไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะที่จะต้อง
อืม
เหมือนกับเขาต้องมาระลึกชาติได้
ค่ะ อ๋อมันก็คือซ้อน
ใช
เรื่องอีก่ทีหนึ่งก็ค่อนข้างยากแล้วนักแสดงในเรื่องอีกคนหนึ่งนะฮะคนนี้คือสวยมากนั่นคือพี่ปาพี่ปารับบทเป็นใครยังไงในเรื่องคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็รับบทเป็นภรรยานะคะของ พระเอกนะคะที่
ค่ะ
จะต้อง พาหรือครอบครัวเนี้ยจะต้องกลับมาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็เพื่อที่จะกลับมาดูแลบ้านที่ได้รับมรดกจากคุณปู่คุณย่านะคะ
อื ม ค่ะ
ก็กลับมากันที่นี่
อืม
ค่ะ
แล้วก็เกิดเรื่องราวขึ้น
ใช่
ในที่นี้ด้วยนะฮะเห็นบอกว่ากอง
ใช่ค่ะ
production ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
นะฮะ ยกกองไปถ่ายทำกันที่สุรินทร์เลยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะการถ่ายทำ
ค่ะ บรรยากาศก็ ช่วงนั้นโชคดีนะคะที่ ไม่มีฝนเลยนะคะแต่ว่า
อื ม
สิ่งที่โชคไม่ดีก็คือเขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วก็คืออยากจะได้ภาพแบบฉากสวยๆนะคะก็เลยต้องหาบางที่ที่ยังพอที่จะมีเพราะว่าเราก็อยากโชว์ประเทศไทยเรานะคะว่า
อ๋อ อืม
มี sunset สวยเมื่อแล้วก็จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนอกจากจะมีช้างแล้วนะคะ
ค่ะ
sunset สวยแล้วก็เวลาเห็นนาข้าวเขียวๆนะคะก็อยากจะโปรโมทเมืองไทยด้วยให้ชาวต่างชาติแล้วก็ทั่วโลกได้รู้จักเมืองไทยเรานะคะ
อื ม คือเรื่องนี้วัตถุประสงค์หลักคือการช่วยน้องช้างด้วยและการ
ใช่ค่ะ
represent ไปที่ยังต่างประเทศด้วยถูกไหมคะแล้วชื่อคชเนี่ยทำไมถึงตั้งชื่อนี้เพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นหนังเกี่ยวกับช้างนะคะ
อืม
แล้วก็ คำว่าคชสารเนี่ยที่คนไทยเราก็น่าจะรู้จักกันก็คือความหมายก็คือชื่อของช้าง
ค่ะ อื
นะคะ
ม
ก็อยากจะเรียกสั้นๆให้ชื่อว่าคช
คช
ค่ะ
แล้วภาษาอังกฤษล่ะคะ
ภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้ชื่อว่า mahout นะคะ
อืม
mahout เนี่ย ความหมายก็จะคือคนเลี้ยงช้าง
ค่ะอ๋อก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับช้าง
ใช่
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนเลี้ยงช้าง
ใช่ค่ะ
ทำให้เห็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่เราอยู่คู่กับน้องช้างมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่บรรพบุรุษเราเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เวลาในการถ่ายทำนานไหมคะพี่ปา
จริงๆแล้วเราใช้เวลาถ่ายทำกันประมาณ10วันเพราะว่าเราก็เตรียมการกันได้ดีนะคะก็มีการไป
ค่ะ อืม
ดู location กันก่อนนะคะแล้วก็ผู้กำกับก็ลงพื้นที่ไป
ค่ะ
casting เพราะว่านักแสดงมันจะมีนักแสดงบางคนที่เราก็
อืม
ไปเจอที่นั่นเลยนะคะโชคดีมากเลยที่เราไปเจอ
ค่ะ
เด็กนักศึกษาที่เขามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะเป็นคนญี่ปุ่นเราก็เอาเขามาเล่นด้วยเลยเขาไม่เคยเล่นหนังมาก่อนเลยนะคะ
อื ม อ๋อ อาก็คือบอกเขาเลยว่าอะอยู่มาเล่นหนังกับไอไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่แล้วเขาก็เล่นได้แบบเป็นธรรมชาติดีมากเลยค่ะ
ค่ะ และในเรื่องมีนักแสดงเยอะไหมคะ
ในเรื่องก็มีนักแสดงไม่เยอะนะคะแต่ก็โชคดีอีกที่ได้พี่เอี้ยงนะคะมาร่วมแสดงด้วยนะคะ
อืมผู้กำกับล่ะคะเป็นท่านไหนคะ
ค่ะส่วนผู้กำกับเนี่ยก็ได้คุณบิลลี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณวัฒนชัยก็เข้ามาเป็นผู้กำกับซึ่งก็ช่วยนำให้เรื่องนี้ มีสีสันมากขึ้นนะคะผู้กำกับก็เก่งนะคะ
อื ม ค่ะแล้วน้องช้างล่ะต้องใช้หลายเชือกไหมคะน้องช้างนักแสดง
จริงๆแล้วหลักๆนะคะเราจะใช้ประมาณ4เชือก
ค่ะ
ค่ะ
นักแสดงหลัก
ใช่นักแสดงหลัก
ส่วนเอ็กซ์ต้าช้างอีกหลากหลายเชือกเลย
อืม ใช่
แบบนี้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่มีการเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับกระแสการตอบรับดีจากชาวต่างชาติด้วย
ค่ะ
เห็นบอกว่าเดินสายรับรางวัลกันเลย
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะว่าเป็นหนังที่ ตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะโปรโมทนะคะช้างไทยแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะได้รับมาแล้ว3รางวัลนะคะหลังจากถ่ายทำเสร็จตอนนี้ก็เริ่มส่งประกวดนะคะตาม
ค่ะ
film festival นะคะหลายๆประเทศ
ซึ่งรางวัลไหนบ้างคะคุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะที่ภาพยนตร์ไทยเนี่ยไปดังไกลยังต่างประเทศกับ3รางวัลที่โคชหรือ mahout เนี่ยได้คว้ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกหน้าเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันต่อค่ะ ยังอยู่กับคุณปลาบาบาค่ะผู้หญิงเก่งคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์โคชหรือว่า mahout ที่โด่งดังมากๆไปคว้ารางวัลในระดับโลกถึง3รางวัลด้วยกันนะฮะซึ่งแต่ละรางวัลเนี่ยมีความสำคัญมากๆกับวงการภาพยนตร์ไทย3รางวัลนี้เป็นรางวัลอะไรบ้างคะพี่ปาขา
ค่ะรางวัลแรกเลยนะคะที่เราได้รับก็จะเป็นรางวัล Bangkok Movie Award นะคะ เราก็ได้รับรางวัลการ เล่าเรื่องนะคะ
ค่ะ
ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็รางวัลที่2นะคะก็จะเป็นจาก
โอ้โห
บาหลีนะคะประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ โอ้
ก็ได้รางวัลเล่าเรื่องยอดเยี่ยมเช่นกันนะคะแล้วก็ส่วนรางวัลสุดท้ายเนี่ยได้จากประเทศมอสโก
ค่ะ โอ้โห
นะคะประเทศมอสโกเนี่ยเราได้รับรางวัล Best Asia Future Film นะคะ ซึ่งก็แบบดีใจมากเลยนะคะที่แบบได้ให้ที่ได้รางวัลจากต่างประเทศ
ตอนนี้เริ่มต้น3รางวัลแรก
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเห็นบอกว่าโคชหรือ mahout เนี่ยตั้งใจว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่จะขวาดรางวัลกับต่างประเทศในเวทีต่างประเทศอีกหลากหลายรางวัลเลย
ค่ะ
ถูกไหมคะเห็นบอกว่าตอนนี้ก็เดินสายเรื่องของการโปรโมทด้วยแล้วก็เดินสายเรื่องของการรับรางวัลด้วย
ค่ะ
มีเข้าชิงที่ไหนยังไงอีกไหมคะ
ตอนนี้ทั้งปีนี้นะคะเราก็ส่งไปประกวดตาม film festival นะคะต่างๆอีกหลายประเทศเลยค่ะซึ่งก็อยู่ในระหว่างพิจารณานะคะแล้วก็บางเทศกาลก็
ค่ะ
ยังไม่เปิดรับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็รออยู่นะคะพอถึงเวลาที่เขาเปิดรับเราก็จะส่งหนังเข้าประกวดนะคะแล้วก็อีกหลายเทศกาลที่ส่งไปแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสิน
ค่ะ
ซึ่งก็ลุ้นอยู่นะคะแต่ยังไงได้3รางวัลมานี่ก็แบบดีใจมากๆแล้ว
คือต้องบอกว่าเรื่องของการตลาดล่ะคะพี่ปาขาด้วยความที่ค่ายหนังเราอาจจะเป็นค่ายเล็กเราต้องลุยเองต้องไป
ค่ะ
เดินทางเองหรือโปรโมทภาพยนตร์เองด้วยตัวเองเลยจริงไหมคะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็อย่างเดือนหน้านี่ก็จะเตรียมไปเอาไปที่เทศกาลหนังเมืองคานนะคะค่ะก็จะเอาเรื่องโค้ชไปด้วย
โอ้ ค่ะก็คือเอาไปโปรโมทเองด้วย
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่ก็ทำทุกอย่างทุกตำแหน่งทุกโปรเจกต์เลยนะฮะโปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่พี่ปลาภาคภูมิใจอย่างมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเมื่อไหร่คนไทยจะได้ดูกันคะ
คิดว่าต้องส่ง ตอนนี้เราต้องส่งประกวดให้หมดก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราเอามาฉายก่อนเนี่ยกฎกติกาของ
อื ม
เทศกาลหนังต่างๆเขาจะไม่ให้เราเข้าประกวด
โอ
ก็ต้องส่งให้ประกวดให้หมดก่อนนะคะภายในถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
้ ค่ะ
คนไทยก็น่าจะได้ชมกันน่าจะเป็นปีหน้า
ขึ้นอยู่กับว่าคือหนังประกวดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต้องให้กรรมการได้ดูกันก่อน
อืม
อย่าเพิ่งเอาเข้าโรงฉายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะถ้าหนังที่ฉายไปแล้วเอาส่งเข้าประกวดไม่ได้ถือว่าเป็นหนังเก่าคือหนังฉายแล้ว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อนี่คือกฎกติกา
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยนะคะซึ่งก็คาดว่า
ใช่
ปีหน้าใช่ไหมถึงจะได้ชมโคดหรือมาฮูดกัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คนที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้อะไรบ้าง
ได้อะไรนะคะ ที่แน่นอนเลยก็คือ เราจะได้ชมความน่ารักของช้างไทยแล้วก็ได้ชม
อื ม
จังหวัดสุรินทร์นะคะเราไปถ่ายที่ศูนย์คชนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่ของช้างเลยที่จะมีการแสดงของช้างแล้วก็เรื่องนี้นะคะจะมีการถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะวัฒนธรรมของชาวกุยซึ่งเด็กรุ่นใหม่นะคะอาจจะยังไม่เคยเห็นเลยนะคะเป็นพิธีกรรมสารประกรรมนะคะซึ่งกำลังจะหายสาบสูญไปแล้วไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงนะคะหนังเรื่องนี้ถ้ามาดู
อื ม ค่ะ
ก็จะได้เห็นนะคะพิธีกรรมว่าเขาทำพิธีอะไรกันบ้างนะคะ
อืมก็คือได้เห็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวจังหวัดสุรินทร์ชาวกุยด้วยว่าเขาทำอะไร
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
บ้างซึ่งบางพิธีกรรมเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเห็นแต่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกถ่ายทอดและถูกใส่ลงมาให้คนทั่วโลกได้เห็นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญและอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนพูดถึงอย่างมากกับเพลงประกอบภาพยนตร์ซึ่งชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ
เหมือนกลับชาติมารัก
โอ้โห เป็นเรื่องราวทั้งหมดก็คือว่าเพลงนี้ก็จะถูกถ่ายทอดเล่าเรื่องราวของภาพยนตร์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
การกลับชาติมารักเหมือนกับชาติมารัก
ค่ะ
เป็นบทเพลงที่พี่ปลาร้องเองด้วย
ใช่ค่ะ
การถ่ายทอดต้องการสื่ออะไรยังไงบ้างกับเพลงนี้
ค่ะการถ่ายทอด ก็ต้องเข้ากับภาพยนตร์ด้วยนะคะ เป็นเพลงที่ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันการกลับชาติของพระเอกนะคะก็กลับชาติมารักกันอีกแต่เพลงนี้ก็
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งหมดนะคะก็อยากให้เป็นเพลงที่
ค่ะ
ฟังได้ทั่วๆไปด้วยนะคะ
อืม
ก็คือหลายๆคนก็เวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารักหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเรากลับชาติมารักกันอีกครั้งหนึ่งซึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ภาพ เพลงนี้ก็จะมีกลิ่นไอของดนตรีอีสานเข้ามาด้วยนะคะพร้อมกับมีนักร้องนะคะคือคุณอ้อไพรัตน์
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นนักร้องที่มีคนติดตามเป็นล้านนะคะที่เข้ามาร่วมร้องเพลงนี้ด้วย
อื ม ค่ะ
ซึ่งก็หลายๆคนก็บอกว่าเพราะมากๆนะคะ
เพลงนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย
ภาษาไทย
จะมีการแปลเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วยไหมคะ
คิดว่าคงไม่อะค่ะเพราะว่าอยากให้ชาวต่างชาติที่เวลาเราไปโชว์หนังเนี่ยได้ฟังเพลงไทยได้ฟังดนตรีไทยที่มีซอมีอะไรเข้าไปผสมด้วยนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้แต่งเพลงผู้นี้โปรดิวเซอร์ก็เป็นคนเดิมที่มาใช้ที่ทำงานด้วยกันตลอดนะคะคือคุณปอกสิ
อื ม ค่ะก็คือใส่ดนตรีความเป็นไทยลงไปด้วยให้ได้เห็นถึงความเป็นไทยแต่เนื้อเพลงเป็นเนื้อเพลงภาษาไทยใส่ลงไป
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะภาษาไทย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถหาฟังกันได้แล้ว
ค่ะ
ในโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม
ค่ะก็
ในแพลตฟอร์มไหนบ้างคะพี่ปาขา
ถ้าอยากเข้าไปดู จะมีตัดต่อเป็นเรื่องราวของหนังเรื่องโค้ชด้วยนะคะก็เข้าไปดู
ค่ะ
YouTube ได้เลยค่ะ
trailer เนาะเป็น trailer ให้กับทุกคนได้เห็น
ใช่ค่ะ เป็น ค่ะมีจะเป็นชื่อเพลงเหมือนกลับชาติมารักนะคะ
ค่ะ
ก็จะตัด เป็นนักร้องร้องอยู่ในสตูดิโอแล้วก็เป็นบางฉากของหนังด้วย
อืมคือเราเห็นภาพใน MV
ค่ะ
ภาพสวยมาก แล้วในภาพยนตร์ยิ่งสวยกว่านี้เหรอฮะ
ก็สวยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ตากล้องของเราก็ถ่ายออกมาได้สวยมากนะคะบรรยากาศ
อื ม
จริงๆเราดังเรื่องนี้นะคะเราไม่ค่อยได้ใช้แสงไฟเยอะเราจะใช้แสงธรรมชาติ
อ๋อเราจะเห็นถึงป่าที่มันอุดมสมบูรณ์
ใช่
น้องช้างเดินเยื้องย่างแต่ละก้าว
อืม
มันสง่างามมาก
ใช่ค่ะสวยมากตอนที่ถ่ายนี่แบบรู้สึกแบบขนลุกเลยอะเวลาเห็นแบบช้างเขาเดินเข้าไปในป่ากับพระเอกอะนะคะแบบตัวเองยังรู้สึกขนลุกเลย
อื ม ค่ะ พี่ปาขาในฐานะที่เราเป็น ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่จะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในอนาคตอันใกล้นี้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ อยากให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเป็นหนังที่ถ่ายทำที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ช้างอยากให้ทุกคนได้เห็นช้างของเรานะคะว่าช้างเขามีความสามารถแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะสนับสนุนช้างไทยนะคะเพราะว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยด้วยนะคะที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนประเพณีชาวกุยนะคะแล้วก็
อืม
การแต่งกายนะคะแล้วก็มีหมอช้างทำพิธีอยากให้คนไทยได้ดูกันนะคะทุกคน
ทิศทางการโปรโมทในประเทศไทยเราจะมีการโปรโมทยังไงต่อไปหลังจากนี้บ้างคะ
ค่ะแล้วก็คงจะโปรโมตตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะแล้วก็ ทีวีอาจจะเป็น จอนะคะ
ค่ะ
LED ตาม มุมใช่ตาม่มุมของกรุงเทพนะคะหรือว่ารถไฟฟ้านะคะเราก็จะพยายามโปรโมทให้คนได้รู้จักแล้วก็เข้ามาดูหนังกันนะคะ
ตามสถานที่ตางๆค่ะ ดีใจจังเลยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยจะได้ดังไกลไปทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะน้องช้างที่หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต่างชาติจะได้รู้จักจะมีการต่อยอดพาต่างชาติมาดูน้องช้างที่สุรินทร์บ้างไหมคะ
คิดว่าจากหนังเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะเราส่งไปตาม film festival ต่างๆอ่ะก็คือหลายประเทศได้ชมอยู่แล้วคิดว่าต้องมีคนอยากจะเข้ามาแน่ๆเพราะว่าเรามีการแสดงของช้างด้วยที่น่ารักมากๆเลย
ค่ะ ถ้าแฟนๆเนี่ยนะฮะอยากจะดูคชหรือว่าmahoutเนี่ยสามารถติดตามโซเชียลของพี่ปลาบาบาในทุกแพลตฟอร์มนะฮะรวมไปถึงช่องทาง
ค่ะ
ของพี่ปลาเองช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็นอินสตาแกรมนะคะจะเป็นปลาบลาบลา Official นะคะหรือว่า Facebook ก็จะเป็นPLAH นะคะ KOMARATAT ปลาโกมารทัศน์นะคะแล้วก็ถ้าจะเข้าไปฟังเพลงเหมือนกลับชาติมารักนะคะก็เข้าไปเลยนะคะใน YouTube นะคะเหมือนกลับชาติมารักนะคะปลาบลาบลาค่ะ
ฝากด้วยค่ะคุณผู้ชมคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะภาพยนตร์โดยคนไทยแต่อยากจะให้ต่างชาติได้เห็นและสัมผัสเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ความเป็นไทยคชหรือmahoutนั่นเองวันนี้กราบขอบพระคุณผู้สร้างคนเก่งของเราคุณปลาบาบากราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ
มีโปรเจกต์ไหนอีกไหมคะ
ก็มีค่ะ
เดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะพูดโปรเจกต์อื่นๆกันนะเพราะว่า
ได้
ปีก่อนๆเนี่ยพี่ปาบอกว่าอยากทำหนังก็เลยมานั่งทำหนังแล้วก็ได้ทำจริงๆด้วยนะคะสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับตอนนี้เราทั้งคู่ลาไปแล้วค่ะ
อืม